ซินไบโอติกนะครับสำหรับหมาและแมวเป็นพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกนะครับเป็นรสแซลมอน มีวิตามิน E C นะครับ ครบเลยเห็นไหมครับ นี่ครับเป็น product ที่สำหรับน้องหมาใครอยากให้น้องหมา แข็งแรงร่าเริงนะครับ ท้องไส้ดีนะครับนี่ครับนะขนสวย ท้องดีข้อต่อดีต้องตัวนี้เลยครับซิมไบโอติกนะครับผมซินไบโอติกนะครับนี่ฮะน้องหมาเราก็จะแบบนี้ <laughs> ร่าเริงนี่สองตัวนี้ เราก็จะให้น้อง ชิมตัวนี้เลยมาใครจะกินมาเป็นรูปหัวใจแบบนี้เลยครับ นี่เป็นรูปหัวใจอ่ะให้น้องตะโก้ก่อนน้องตะโก้นั่งลงก่อนนั่งลง นั่ง นั่ง นั่งลงก่อนนั่งลงหวัดดีหวัดดีหวัดดีเอออ่ะตัวนู้นหวัดดีแล้วมาไปมาอ่ะไปนั่งลง ไปหวัดดีหวัดดีหวัดดีก่อนหวัดดีหวัดดีหวัดดีนี่ครับใครอยากให้น้องหมาแข็งแรงตัวนี้เลยครับโปรไบโอติกกับพรีไบโอติกรสแซลมอนนะครับ ตัวนี้นะครับมี GMP ด้วยนะครับมี ISO นะครับ FDA นะจ๊ะขนสวยท้องไส้ดีลำไส้ดี ข้อต่อดีนะครับ ต้องซินไบโอติกเลยครับ <laughs> เออไปมาไปมานี่ครับ โอ้อร่อยอร่อยอร่อยโอ้อร่อยด้วยนะครับ อร่อยและมีประโยชน์ <laughs> ให้น้องก่อนนี่ครับซินไบโอติกนะครับ มีทั้งพรีไบโอติกแล้วก็โปรไบโอติกรสแซลมอนนะครับ เป็นขนมน้องหมาน้องแมวได้นะครับ เราก็จะให้น้องหมากินวันละสัก 2-3 เม็ดเป็นรูปหัวใจนี่ครับแซลมอนโอ้ชอบเหรอครับลูกโอ้ชอบชอบชอบเอาใหม่ดิโอ้ใหม่ดิโอ้เดี๋ยว <laughs> โอ้ใหม่ดิโอ้ใหม่ดิโอ้เดี๋ยวโอ้ของดีมีประโยชน์นะครับอีกคนละเม็ดแล้วกันนะเป็นรูปหัวใจแบบนี้ นี่ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลนเดี๋ยวป้าหยิบให้เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะจ๊ะนี่รูปหัวใจให้น้องโกโก้บีเกิลแล้วก็น้องสปิดให้น้องสปิดก่อนเอาตะเกียบออกตะเกียบออกตะเกียบออกลูกโอ้ยเดี๋ยวโอเคครับถ้าอยากให้น้องหมาแข็งแรงนี่เลยครับผม